อยากถามคุณหมอว่าทำไมความรักของผู้ชายจึงมีแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น จึงคิดว่าไม่ค่อยจะจริงใจอะค่ะ
ที่น้องเขาถามเนี่ย ยังไม่เจอคนที่เป็นรักแท้ถูกต้องไหมครับ เพราะถ้าเกิดคุณเจอใครคนหนึ่งซึ่งเป็นรักแท้ของคุณคุณจะอยู่กับคนนั้นไปจนวันตายและความรักจะไม่มีวันลดลงมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมตะกี้เนี่ยคนแรกที่เขาถามเรื่องรักเพื่อนรักเนี่ยแบบนี้ความรักจะไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไปรักชายหนุ่มซึ่งบือหวาหวาชายหนุ่มซึ่งไม่ได้คิดจะจริงจังเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเวลาจะมีคนรักนะครับน้องๆไม่ว่าน้องจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูให้ดีซะก่อนดูให้แน่ใจซะก่อนและตะกี้ที่คุณหมอบอกรักแรกพบส่วนใหญ่มักจะจบลงที่เตียงนอน แล้วก็ต่างคนต่างไปครับ นะแต่ถ้ารักซึ่งค่อยๆไปเรื่อยๆมันจะเป็นขั้นเป็นตอนจนในที่สุดกว่าจะได้แต่งงานกันมันต้องใช้เวลาจริงไหมครับอาจารย์ชัยพรภัทราคมที่ศิริราชครับท่านเคยงานวิจัยเอาไว้ครับน้องเรื่องเกี่ยวความรักเนี่ยว่า น้องจะต้องมี3 7ที่จะผ่านให้ได้ในชีวิตนี้ถ้าจะเจอรักแท้7แรกคือ7เดือนครับคบใครไม่ถึง7เดือนอย่าแต่งงานนะครับอย่าทุกรายครับ ใครไม่เชื่อลองดูได้ครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์แล้วคงเข้าใจที่ผมพูดนะครับ2ถ้าอยู่ด้วยกัน7ปีครับเพราะ7ปีจะเริ่ม7ปีคันสัมพันธ์ชีวิตคู่7ปีเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าผ่าน7ปีไปได้ครับ17ปีครับ17ปีตอนช่วงที่ชายและหญิงเริ่มเข้าวัยทองนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องอีกรอบนะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านกันไปจนถึง25ปีนะครับคราวนี้ถึงจะเจอว่าคนคนนั้นรักแท้เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่เจอคนที่ว่ารักแท้อย่าไปบอกว่าผู้ชายเขารักเดี๋ยวเดียวเพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็บอกครับทำไมผู้หญิงเดี๋ยวนี้ไม่ซื่อสัตย์กตัญญูเลยได้ผมแล้วยังฟันผมแล้วทิ้งผมไป เพราะฉะนั้น ด้านคงไม่ใช่เกี่ยวกับชายและหญิงมันเกี่ยวกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปรุ่นหลังๆเนี่ยสับสนมากขึ้นไม่รู้ว่าเอาคนไหนเป็นตัวจริงดีจริงไหมครับ นึกถึงเรื่องดีๆของรุ่นคุณพ่อคุณแม่ที่เขาใช้คำว่าซื่อสัตย์กตัญญูอดทนเอาไว้นะครับและเวลารักใครก็รักจริงแต่ถ้าผู้ชายรักเราน้อยๆแล้วรีบไปบอกให้รีบๆไปซะเป็นคู่กรรมหรือคู่บุญครับ คู่กรรมไปเลยคู่บุญจะได้มาน้องคนถามโอเคไหมครับ คนอื่นเห็นด้วยไหมครับ โอเคครับโอเคครับ
รักคืออะไร